ฐกิจโลกจะเป็นยังไง
เศรษฐกิจโลกจะทรุดก่อน มันทรุดอยู่ ปีหน้าก็ยังไม่ขึ้นอ่ะดูอาการแล้ว เมื่อเช้าอะไรนะ อะไรกีสถานเมื่อเช้านี้ ที่พัทยาตีกันแย่งลูกค้านะผู้หญิงอะไรกีสถานไม่รู้เมื่อเช้านั่งดูในข่าว นะประเทศไทยนี่ถึงขั้นมีแก๊งมีอะไรมาตั้งกันเต็มไปหมดแล้วนะพัทยา เมื่อเช้านี้อะไรแก๊งอะไรกีสถานแล้วก็ มาเฟียญี่ปุ่น มาจับ ญี่ปุ่นชกต่อหน้าเลยอะไรนะที่สถานีตำรวจนะ รีด300,000นั่งดูตอนเช้านั่งดูข่าวมันก็รู้สึกว่าบ้านเรานี่มันมีอะไรแปลกๆเยอะนะ แล้วไหนจะเกิดการให้สัญชาติกับต่างด้าวได้ง่ายขึ้น ต่างด้าวมาซื้ออะไรนะเขาว่ากันว่ามาซื้อบัตรสีชมพู สถานไม่มีบุคคลไม่มีสถานะแต่มีบัตรสีชมพูเขาบอกว่า <coughs> ถ้าลูกมาเกิดในประเทศไทยคนบัตรสีชมพูนะถ้าลูกเกิดในประเทศไทยลูกก็จะเป็นคนไทยเขาว่ากันนะแต่บัตรใบสีชมพูเขาว่าราคา 200,000 ถึง 300,000 ได้ยินเขาว่ากันเขาบอกว่าตอนนี้อะไรนะ ชายแดนไทยกำลังคึกคักนะชายแดนไทยระหว่างพม่ากับไทยกำลังไอ้นี่อะไรนะเชื่อมความสัมพันธ์นะ <laughs> หลักแสน หลัก 200,000 300,000 กัน เอาเข้ามาแล้วดูดวงกันได้เร็วเข้าเจ้าทั้งหลาย เพียงคนละ 9,999 แชร์ เร็ว เนี่ยฮะ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้นนะ เข้ามากันได้เร็วนะ <coughs> นะ เอาเร็วเข้ามาแล้วก็จัดของขวัญแล้วก็ตั้งคำถามได้หนึ่งของขวัญต่อหนึ่งคำถามเด้อนะจัดเข้ามา สวัสดีครับ นะสวัสดีครับนะ birthday ขอบคุณนะครับนะ birthday นะในวันนี้ นี่นะมีคนรู้ด้วยนะ วันเกิดนะ ไวนะแป๊บเดียวชีวิต ผ่านมา43ปีแล้ว ไว
อ่านอ่าน
ดังโกหก
อ่าน
ขอบคุณนะครับนะสุขภาพแข็งแรงนะใจหล่อๆรวยๆเก่งๆขอบคุณนะครับนะนะโดยอาจารย์โอ นะสุขสันต์วันเกิด โดยอาจารย์โอ birthday นะขอบคุณนะมา birthday กันก็เข้ามากันแล้วก็ถามกันได้นะ ถามดวงกันได้นะวันนี้เหมือนเดิม <coughs> จัดของขวัญแล้วก็ถามกันได้เลย จะหา